เรื่องนี้ไปดูฝีมือการตัดผมของคุณพ่อ ตัดผมให้ลูกช่วงโควิด
สวัสดีครับ ผมนายธีรราชกลางถิ่น ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระบาดของโควิดนะครับ ผมของลูกชายเนี่ยครับมันยาวมาก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ช่วงโควิดเนี่ยร้านตัดผมมันไม่เปิดนะครับผมเป็นพ่อเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อความหล่อของลูกชาย
พร้อม
โอ้น้องคนนี้ตาหวานดำขำรูปหล่อเชียว
เออก็แต่ว่ามันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
มาแล้วครับ
เดี๋ยวลูกผมเนี่ยจะหล่อกว่านี้อีกนะครับคอยดูนะครับ ทำไมล่ะครับคุณพ่อ ผมสั่งปัตเตอร์เลียนออนไลน์มาเพื่อตัดผมเสริมความหล่อให้ลูกชายผมหล่อขึ้นไปอีกเออ
เอาไหม เจ็บเหรอ
แหมสุดยอดเลยครับคุณพ่อแต่ผมน้องเนี่ยดูท่าทางเป็นผมอ่อนนะครับเวลาปัตเตอร์เลียนเจอผมอ่อนๆเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาครับจะอ่อนยังไงผมก็ตัดได้ครับเออ เออมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันเหมือนมะพร้าวโดนดึงเปลือกไม่สำเร็จนะครับยิ่งตัดยิ่งไม่เข้าท่าเอ้ยมันไม่ได้ตัดง่ายๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะจบมาเลย
เอาเอาคุณพ่อเริ่มเหงื่อตกครับยิ่งตัดยิ่งแย่ครับพอยิ่งแย่ก็ยิ่งตัดสั้นขึ้นครับพอยิ่งตัดสั้นก็ยิ่งแย่ครับยิ่งตัดยิ่งสั้นยิ่งสั้นยิ่งแย่เอาเข้าไปโอ้ไถไถเข้าไปครับไถไปเรื่อยๆครับโอ้โหมันสั้นเรื่อยๆแล้ว ลูกชายยังไม่รู้ตัวยังยิ้มเฮฮาครับคิดว่าแหมหล่อแน่นอนส่วนพ่อนี่เหงื่อท่วมทั้งตัวคิดในใจว่าจะบอกมันยังไงดีไม่เป็นไรหรอกครับคุณพ่อเด็กมันยังเล็กอยู่อย่าให้เห็นกระจกก็แล้วกัน อ้าวร้องใหญ่เลยเห็นทรงผมตัวเองที่พ่อตัดให้รับไม่ได้ ใจเย็นลูกเอาน้ำเย็นลูบเอาน้ำเย็นลูบ
มาล้างหัวเดี๋ยวมันก็หาย
ลูกก็ไม่หายหมดแล้วความหล่อของหนู โอ้โห ดูสิครับจากเด็กที่ตาหวานหล่อคมขำแล้วมาเป็นเงี้ย อ๋อเจ็บปวดจริงๆ ทำไมพ่อทำกับหนูอย่างนี้จิตใจพ่อทำด้วยอะไรเนี่ยนี่พ่ออิจฉาความหล่อกับหนูใช่ไหมถึงได้ทำกับหนูอย่างนี้ โอ้ยน้ำตาท่วมบ้านกันเลยทีเดียวตั้งแต่ลูกเกิดมาไม่เคยทำลูกเสียใจขนาดนี้เพราะไอ้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ตัวเดียว
นะจะดูอยู่นะจะดูอยู่นะ
อ้าวอ้าว
โอเคไหม skinhead เท่ไหม
หลังจากที่สงบจิตสงบใจเขามาเริ่มกันใหม่ครับคราวนี้ไม่ไว้ใจแล้วครับใช้โทรศัพท์ส่องความหล่อตลอดเรียกว่าไม่ให้หลุดเลยทีเดียว
หล่อไหมหล่อยังเนี่ย หล่อนิดนึง
อ่ะนั่นนั่น
โอ้ ผมไม่เยอะมากเลยโอ้ ผมไม่เยอะมากเลย
มันไม่เหลือนานแล้วลูก
นี่ไง เอ้า skinhead มันแบบนี้แหละ
อ้าวแต่ว่าตัดหมดเลยเหรอ
ครับ มันก็เป็นทรงเท่เหมือนกัน
ตัด
อ๋อที่คุณพ่อทำให้ลูกสงบใจได้เนี่ยเพราะแกเอารูปพระเอกตัดทรง skinhead ให้ลูกดูแล้วบอกว่าถ้าตัด skinhead นะจะหล่อแบบพระเอกแต่ความจริงเนี่ยคุณพ่อแกจนมุมไม่รู้จะตัดทรงอะไรแล้วเพราะผมเนี่ยมันไม่เหลือแล้วไงเหลือทรง skinhead อยู่ทรงเดียวเนี่ยแหละ
ส่วนที่เหลืออย่าตัดนะเออเออตรงตรงนี้อย่าตัด
ครับโอเคไม่ตัดแล้ว
โอ
นะ
โอ้เคได้
ยลูกยังห่วงส่วนที่เหลืออีกส่วนที่เหลือนะมันไม่มีแล้วลูกตัดเสร็จแล้วแต่เพื่อความชัวร์นะใส่หมวกดีกว่าเราแต่จะบอกอะไรให้นะคุณพ่อถ้าทรงนี้ไม่ต้องซื้อปัตเตอร์เลียนแพงๆหรอกซื้อใบมีดโกนห้าบาทแล้วไปที่วัดนะให้หลวงพี่ไถแป๊บเดียวเหมือนทรงนี้เป๊ะเลยแหมแต่การตัดผมของคุณพ่อนี่ฮาจริงๆนะครับ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็หาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำอีกกี่ที
ยิ่งที่ยิ่งหา
เอาหาได้ เลย แต่ว่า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 หัว ชอบ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่อยากให้ลูกต้องออกไปเสี่ยง ผมก็เลยสั่งซื้อแบตเตอเลี่ยนนะครับ ตัดผมให้ลูกเป็นการตัดครั้งแรกในชีวิตนะครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนตัดออกมาไม่เป็นทรงเลยครับพอลูกไปส่องกระจกดูเท่านั้นเลยครับ ร้องโฮออกมาเลยครับ แก้มือใหม่ด้วยการตัดเป็นทรง skinhead ให้นะครับ แต่ด้วยความที่กลัวไม่หล่อและก็ไม่เชื่อใจก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยครับมาส่องดูตลอดเวลานะครับ
ผมว่าหล่อกว่าวิลสมิธอีกนะเนี่ย
ขอขอบคุณคุณธีรราชกลางถิ่นจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องตัดผมให้ลูกชาย